ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศร้านโอยั๊วะนะครับ เราจะอยู่หลังร้าน ตอนนี้เรามากินข้าวกัน ที่นี่สวยมากๆเลยครับ ที่นี่จะเป็นสะพานพระรามเจ็ด แล้วก็จะมีเรือนะฮะ ผ่านไปผ่านมา วันนี้เป็นวันที่ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามากินข้าวกันนะฮะ เราถ่ายบรรยากาศข้างหลังนะครับ ตอนนี้ไม่มีเรือมาเลย บรรยากาศมันสวยมากๆ ข้างบนก็จะเป็นรถไฟฟ้านะฮะ แล้วก็จะมี บี ที เอส มา บรรยากาศยามเย็น จะสวยมากๆเลย เราจะให้ดูบรรยากาศผู้คน ปุ๊บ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 ข้างในก็จะเป็นคาราโอเกะมีอะไรนะฮะ ข้างหน้าสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่หลังร้าน เพื่อนๆเคยมากันหรือเปล่านะ เรือไม่มาเลย ตรงนู้นจะเขียนว่าสะพานพระรามเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสะพานข้ามไปพระรามเจ็ด ที่นี่อาหารอร่อยมากๆ ราคาก็โอเคครับ สมกับรสชาติอาหาร ชึบ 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 ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงฮะ คอยพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ มากินข้าวฮะ สวยงามมากเลยครับ มันก็จะเป็นเรือ บรรยากาศดีมากๆครับ พาเพื่อนๆมาดูรถไฟค่ะ แต่รถไฟยังไม่มาเลย เดี๋ยวนะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะฮะ ก็จะยาวไปจนถึงทางนู้นเลยนะครับ กลางคืนก็จะเปิดไฟเขาก็จะมีไฟสวยๆ มีดนตรีสดนะคะ ถ้าตอนเย็นนี่เราต้องจองโต๊ะเลยนะครับ มีพี่เขาบอกมา ออยก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ ข้างล่างมีอะไรเนี่ย สวยงาม บรรยากาศ อากาศร้อนคนก็จะนั่งด้านในนะครับ แต่พออากาศเริ่มเย็นแล้ว คนก็จะออกมานั่งรับบรรยากาศด้านนอกกัน ตรงนี้ เพราะว่าก็จะเป็นสะพานพระรามเจ็ดสวยๆ ตอนกลางคืนครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นร้านอาหาร ตรงนั้นก็จะเป็นเรือขนสินค้านะครับ นู้นตรงนั้นก็มีสะพานเหมือนกันครับ มีรถไฟฟ้าผ่าน แต่ตอนนี้รถยังไฟฟ้ายังไม่มาเลย ออยรอก่อน ไปนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านโอยัวนะคะ โอยัว อยู่ที่สะพานพระรามเจ็ดนะครับ พื้นที่ของเขาใหญ่มากนะฮะ อันนี้ด้านหลังครับ ซุ้มยาวไปนู่นเลยนะคะ เราถ่ายด้านหลังนะครับ ถ้าใครขึ้นสะพานพระรามเจ็ดโมงลงมาก็จะเจอ นี่แดดค่อนข้างมาแล้วครับสวยงามครับ สวยงาม แล้วก็แม่น้ำนะครับ จะถ่ายไว้เป็นความทรงจำนะครับ ว่าครั้งหนึ่งออยเคยมาที่ร้านโอยั๊วะสะพานพระรามเจ็ดตัวตรงนี้ เอาไว้ดูนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมากินอาหารที่นี่ ข้างในครับ โอเค รถไฟไม่มาสักทีนะคลิปนี้ออยจะขอจบไว้แค่นี้นะฮะ ไว้ดูว่าตัวเองเคยมาเที่ยว คลิปหน้าออยจะพาไปไหนอีก เดี๋ยวรอดูกันนะครับ บายบาย